เอามาถ่าย
สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวเยามาหาเลาะเก็บเห็ดกับหมู่นะจ้า เห็ดห้อมออก เห็นบ่เห็นบ่พอได้ถ่ายบ่เนาะ
แค่ไปโตกับที่พ่อได้แกง
อื้อคือฮ้อนแท้พี่น้อง ถ่ายแล้วเดะนี่ <laughs> เอิ้นแหน่เด้อ เห็นเห็ดแล้วเอิ้นแหน่ <laughs> อย่าฟ้าวเก็บเด้อล่ะ
ดอกนี่ดอกนี่
อืม เอาเราอวยทางใดนี่
จักแล้ว
ไปพี้ไปพี้ปะไปพี้
โอ้ยไปเถอะไป
ซ้ำอั่นใบไม้พันละแตกเนาะ หม้องใดเพิ่นออกหลายหลายนะ คือเป็นตาทะเนินใบตองอยู่แท้
พ่อมาเก็บเอาโล่งแล้วกันเนาะอ้วนแล้วเนาะว้ายปวดตาเนี่ยเป็นยังไงตาอ่อนค่ะมันก็หมุนนั่นโขก
พวกเขาหมุนติ
แม่พูดมันเก็บแม่เอามันไม่รถไม่รถ
อืม
ข้าวนั่น
อืม
ปวดกันโตกันลบไปอีก ได้อีก
เห็นแต่ขาขอหล่อนอยู่นั่น
ก็คือหัดตาเนี่ยเนาะ
เอา ดอกมุน ห้อมเป็นเกล็ดอะไรเอ้ยห้อมเป็นกี่น้อยๆ ฮะฮะ ใส่ละพี่ใส่ละ ใส่ละ
มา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 พี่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 
โอ้
พี่พร้อมพี่
โอ้ยสาวขันเพิ่นมาพ้อหมู่หนึ่ง
พูดอ่ะ จัดไป
อืมโอ้ยดอกงามๆเลยพี่น้องดอกงามๆเลย
จะดอกสวย
เห็ดหน้ามุมหน้าเมาเห็นตะขานี่เขาเจ้าเอานี่
หน้ามุมหน้าเมา
เขาเจ้าเอาล่ะ สาวขันพ่อ ดอกงามงาม งามคือเพิ่นล่ะว่าตะเปาะอยู่ว่าซั่น มื้อวานขี่รถอยู่เบิดมื้อ มื้อนี้ย่างเข้าโคกบาดนี้ พ้อและบ่ปะนางพ้อและบ่ เป็นหมู่บ่ <laughs> เฮ็ดจั่งใดสิพ้อเป็นหมู่คือเพิ่นเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ย เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งพี่น้อง ใส่คู่ก็บ่ถูก <laughs> ดอกน้อยเห็ดผึ้งก็ได้ ดอกเดียว บ่มีหมู่ มันก็ฮ้อมออกเดะมันก็มีอยู่ พอได้หาอยู่พี่น้องได้หาพอได้แกงอยู่ดอก โอ้ยเพิ่นละเกี่ยมเอาเกี่ยมเอาอีหลีตัวนี้เนาะ <laughs>
ดอกมันน่ะนะ
ดอกน้อยบ่หรือจั่งใด
อืมนี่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 
อืม
เห็ดอย่างเดียว
ห้อมออก ไป
เป็นเดียวกันอยู่บ่
เออ อันเดียวกัน
น่ะห้อยเขาเอา
อืม
กำลังพ่นขึ้นมาเลย นี่น้อยๆแล้วเย้าเลย นี่
<laughs> คือตาดีแท้น้อยๆก็เห็น
ขึ้นดับใช่ปะ น้ำมันที่สั่ง
ขาอันนั้นก็ ลูกชายเอาไปพังทำลายเบิด
นะ
เฮ้ย อึด
โอ้ยเอาไก่ๆนึงดอกแล้วโอ้ยกดบานี่ เห็ดเด้อจ้าเห็ดอืม
<laughs>
อยู่เด้อจ้าอยู่เด้อ
หมานบ่หมานบ่
มานมานพี่มานพี่เบิ่งเห็ดข่อย
เบิ่งเบิ่ง อืม ได้แกงซุคนอยู่เด้อพี่น้อง
นั่น
ได้แกงซุคนอยู่
แกงอยู่
นี่นี่นี่ของสาวเหย้าก็ได้
อืม
สาวเหย้าก็ได้แกงอยู่
อืม
สาวขันได้แกงบ่สาวขันก็ได้แกงคือกันใส่ละสาวขัน
สาวขันได้อเด้อจ้า
<laughs> สาวขัน ทางนี้สาวนางทางนี้
สาวนั่งก็ได้แกงคือกัน
<laughs> สาวนางก็ได้แกงคือกัน
สาวนั่งก็ได้แกง